สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพาทุกคนมาทำโยคะเบื้องต้นนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นโยคะมาก่อนและอยากลอง หรือว่าใครที่เคยเล่นมาก่อนก็สามารถ เล่นคลาสนี้ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันในท่าขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิที่สบายๆเลยค่ะ เช็คดูว่าหลังเราตรงหรือเปล่า จับ หัวเข่าเราไว้ยืดสันหลังให้ตรง อาจจะหมุนหัวไหล่จากข้างหน้าไปข้างหลัง ลองเช็คดูให้ตรงก่อนนะคะ และถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเค อีกรอบนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเคค่ะ รอบนี้หายใจเข้ากวาดแขนไปข้างๆลำตัว ยกขึ้นหาท้องฟ้า หายใจออกเอนตัวไปด้านซ้าย วางมือ ซ้ายไปที่พื้น รู้สึกข้างๆลำตัว ด้านขวาเราได้ยืดนะคะ พยายามไม่ก้มตัวไปด้านหน้าหรือไปด้านหลัง พยายามให้มัน เป็นแนวเดียวกับ ผนัง โอเคค่ะ หายใจเข้ากลับขึ้นมาสลับด้านนะคะ ทีนี้ไปด้านขวา วางมือขวาไว้กับพื้น ยืดแขนซ้ายไปด้าน ขวา โอเคค่ะ อย่าลืมหายใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกสลับไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกครั้งสุดท้ายไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ยืดยาวๆ รู้สึกข้างลำตัวยืดไปถึงนิ้วมือ โอเคค่ะ รอบสุดท้ายกลับขึ้นมา กวาดแขนขึ้นท้องฟ้า แล้วหายใจออกทีนี้วางมือไปด้านหน้า เดินมือ พับตัวลงไปด้านหน้าเลยค่ะ พยายามพับจากสะโพกแทนที่จะแค่ก้มหัวลงมาหาพื้นนะคะ ถ้าใครไม่ถึงก็วางมือไว้ข้างหน้า พยายามให้หลังตรงไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกกดลำตัวลงไป ทีละนิดทีละนิด ถ้าใครถึงก็ศีรษะมาวางที่พื้นสบายๆได้เลยค่ะ โอเคค่ะ หายใจเข้าเดินมือกลับเข้ามาหาลำตัว โอเคค่ะ ต่อมาเราจะมายืดคอนะคะ เริ่มจากการปล่อยหูซ้ายลงมาหาหัวไหล่ด้านซ้าย พยายามยืดไหล่ขวา ไหล่ทั้งสองข้างเลยค่ะ ให้ห่างจากหูเราไว้ กลับขึ้นมาตรงกลาง drop หูขวาลงมาด้านซ้าย หูขวาลงมาด้านขวาค่ะ โอเค สลับอีกครั้งหนึ่ง ไปด้านซ้าย หายใจออก หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออก drop ไปด้านขวา โอเคค่ะ กลับมาเจอกันตรงกลาง ต่อมาเราจะมาในท่าคลานนะคะ นี่เป็นท่าเบสิกของโยคะเลย ในท่านี้เช็คว่าหัวไหล่อยู่บนข้อมือแล้วก็สะโพกอยู่บนหัวเข่า พยายามไม่ปล่อยให้หลังแอ่น พยายามให้หลังตรงเอาไว้ ไม่ให้แอ่นหรือโก่งมากเกินไปให้มันตรงเอาไว้นะคะ กดน้ำหนักไปที่มือ ยืดแขนให้ตึง แล้วหายใจเข้าทีนี้เราจะหย่อนหน้าท้องลงมา เขม่าท้องไว้ เปิดหน้าอกไปด้านหน้า มองขึ้นหาท้องฟ้า แล้วหายใจออก เราจะโก่งหลัง แล้วค่อยๆดันสะโพกไปหาส้นเท้า ท่านี้เรียกว่า Child Pose นะคะ โอเค อีกรอบนึงค่ะ หายใจเข้า ดันสะโพกกลับขึ้นมา หย่อนหน้าท้อง เปิดหน้าอกไปด้านหน้า พยายามดึงสะบักของเราสองข้างให้มาชนกัน แล้วหายใจออกทีนี้ก็ดันสะโพกไปด้านหลัง มาใน Child Pose อีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครสะโพกกลับมาไม่ถึงส้นเท้าก็ไม่เป็นไรค่ะ ลงมาเท่าที่ลงได้ ให้ร่างกายเรารู้สึกสบายในท่านั้น โอเค ต่อมายกสะโพกกลับขึ้นมา ทีนี้จิกเท้าสองข้างไปที่พื้นด้านหลังให้มันกว้างเท่าๆกับระดับหัวเข่าของเราที่ห่างกัน แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทีนี้ค่อยๆยกเข่าสองข้างขึ้นมา ดันสะโพกขึ้นหาท้องฟ้า มาในท่า downward dog ในท่านี้จะยืดขาของเราดีมากเลยค่ะ แล้วก็สันหลัง น่อง ค้างอยู่ในท่านี้นะคะ ถ้าใครที่ตึงมากก็จะไม่ จะยากที่จะเอาส้นเท้าลงมาหา พื้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ยกไว้พยายามงอเข่า พยายามยืดสะโพกไว้ไปหาท้องฟ้า เหยียดแขนให้ตึง มือให้ เปิดกว้างๆเลยค่ะ ให้นิ้วมือห่างกัน ดันที่พื้น เราจะค่อยๆขย้ำที่พื้น ย่ำอยู่ที่พื้นงอเข่าซ้ายงอเข่าขวายืดข้างหลังขาของเรา ในท่านี้เราจะไม่โก่งหลังเลยนะคะ พยายามดันหน้าอก ลงไป โอเคค่ะ ต่อมาหายใจเข้ามองมาด้านหน้า ก้าวมาทีละนิด ก้าวมาหามือ ท่านงอเข่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ก้าวขึ้นมา โอเคค่ะ ถ้าเท้ามาถึงมือแล้ว ให้ค้างอยู่ในท่านี้หายใจออก แล้วหายใจเข้า เดินมือขึ้นมาที่หน้าแข้งของเรา หรือถ้าใครตึงมากก็มาวางไว้ที่ ต้นขาก็ได้ค่ะ ยืดหลังให้ตรง ท่านี้เรียกว่า halfway lift หรือยกตัวขึ้นครึ่งทาง แล้วหายใจออกพับตัวกลับลงมาที่พื้น forward fold มืออาจจะมาจับ ข้อศอกของอีกข้างหนึ่ง ถ้าใครต้องงอเข่ามากในท่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ งอเท่าที่เรารู้สึกสบาย แล้วในท่านี้เราจะไม่พับจากหลังนะคะ เราพยายามพับจากสะโพกลงมา อาจจะเหวี่ยงไปด้านขวา เหวี่ยงไปด้านซ้าย ยืดสันหลังเราให้ยาวปล่อยคอสบายๆ ดิ่งไปหาพื้นเลยค่ะ โอเคค่ะ ออกจากท่านี้นะคะ เอามือกลับมาวางที่พื้น งอเข่าไว้ ค่อยๆม้วนตัวกลับขึ้นมา เก็บคอไว้ก่อนนะคะ ค่อยม้วนตัวกลับขึ้นมา แล้วถ้าเรามายืนแล้วค่อย หันคอกลับขึ้นมา โอเคค่ะ ยืน ขาให้ห่างกันประมาณสะโพก ทีนี้ยืนให้หลังตรงไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก คลายร่างกายแล้วนะคะ ทีนี้หายใจเข้าม้วนหัวไหล่มาด้านหน้า แล้วหายใจออกม้วนกลับไปด้านหลัง โอเค อีกรอบนะคะ หายใจเข้าม้วนมาด้านหน้า แล้วหายใจออกไปด้านหลัง โอเคค่ะ ทีนี้ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ หายใจเข้าม้วนจากด้านหลัง มาด้านหน้า หายใจเข้าไปด้านหลัง แล้วก็มาด้านหน้า โอเคค่ะ ต่อมาเราจะมาทำ Sun Salutation A นะคะ เป็นท่าคลาสสิกเลย เริ่มจากการยืนขาห่างระหว่างประมาณ สะโพก มือวางไว้ข้างลำตัว หายใจเข้ากวาดมือขึ้นหาท้องฟ้า หายใจออกพับตัว จากสะโพกมือมาวางที่ ข้างๆเท้าสองข้าง หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง ก้าวไปยาวๆเลยนะคะ แล้วเอา เข่าขวามาวางที่พื้นปล่อยเท้าให้ราบ ถ้าเรา หาสมดุลและ balance ในท่านี้ได้แล้ว หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา อาจจะมือมาวางที่เข่า ท่านี้เราพยายามยืดต้นขาแล้วนะคะ โดยการดันสะโพกไปด้านหน้า แล้วถ้าใครไหวยกแขนขึ้นหาท้องฟ้า ค้างไว้ในท่านี้ค่ะ อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก พยายามไม่เกร็งหัวไหล่ขึ้นมาหาหู ปล่อยหัวไหล่ให้ห่างจากหูเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมา หายใจออกวางมือค่อมเท้า ด้านซ้ายเอาไว้ ทีนี้เราจะดันสะโพกไปด้านหลัง ค่อยๆยืดขาซ้ายให้ตึง ถ้าใครรู้สึกเกร็งมากก็ไม่เป็นไรค่ะ ลงพยายามดึงสะโพกกลับมาเท่าที่ดึงมาได้ หรือถ้าใครสบายแล้วก็พับตัวลงมาหา เข่าด้านหน้าได้เลย โอเคค่ะ หายใจเข้า ยกศีรษะกลับขึ้นมา ดันสะโพกกลับมาใน low lunge ทีนี้มือขวายังวางไว้ที่พื้นนะคะ มือซ้ายยกขึ้นไปด้านซ้าย ยกขึ้นหาเพดานเลยค่ะ ให้ตั้งฉาก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก บิดตัวไปเท่าที่เราบิดได้ โอเคค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก ต่อไปเราหันกลับมามองด้านหน้านะคะ ถ้าใครไหวยกลำตัวกลับขึ้นมา เรายังบิดตัวไปด้านซ้ายอยู่นะคะ ให้มือมาตั้งฉากเป็นตัวที โอเคค่ะ และหายใจเข้ากวาดแขนด้านซ้ายกลับขึ้นมาที่ท้องฟ้า ทีนี้ ให้ขาขวาแล้วเท้าขวาเราจิกไปที่พื้น มือยังยกอยู่ ยกเข่าขวาออกมาจากพื้น ทีนี้เกร็ง ขาซ้ายเกร็งขาขวาไว้นะคะ เราอาจจะเริ่มสั่นในท่านี้เพราะว่า เรารู้สึก <laughs> เมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ เราก็ยังเกร็งไว้นะคะ โอเคค่ะ ออกจากท่านี้หายใจออกมือกลับมาวางที่พื้น ก้าวเท้าซ้ายกลับไปเจอเท้าขวา มาในท่า plank นะคะ ในท่านี้ มือดันที่พื้นไว้มือให้นิ้วห่างกันเลยค่ะ แล้วก็หลังตรง อย่ายกสะโพกสูงเกินหรือว่าอย่าปล่อยหลัง ให้ต่ำเกิน เกร็งหน้าท้องไว้ โอเคค่ะ ค่อยๆออกมาจากท่านี้ วางเข่าไปกับพื้น ค่อยๆดัน push up ดัน หน้าอกกลับมาที่พื้น ปล่อยตัวราบสบายๆ มือยังวางไว้อยู่ข้างๆหน้าอกของเรา ปล่อยขาราบสองข้าง และหายใจเข้า ดัน ลำตัวส่วนบนขึ้นมาค่ะ ท่านี้คือ Baby Cobra ในท่านี้พยายามดึงหัวไหล่ให้ห่างจากหู เกร็งหลังเกร็ง ส่วนบนเกร็งก้นของเราไว้ แล้วหายใจออกปล่อยตัวกลับลงมาที่พื้น จิกเท้าสองข้างไปที่พื้น ค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมา ดันสะโพกไปด้านหลังมาใน Child Pose อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกคลายร่างกายไว้ในท่านี้ Child Pose ถือว่าเป็น ท่า restorative มากเลยนะคะ สำหรับใครที่อาจจะเล่นโยคะไปแล้วรู้สึกเหนื่อยก็ สามารถเข้ามาในท่านี้ได้เสมอเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาหายใจเข้ามองมาด้านหน้า ยกสะโพกกลับขึ้นมายังจิกเท้าอยู่นะคะ มาใน downward dog ดันสะโพกขึ้นหาท้องฟ้า กดส้นเท้าไปหาพื้น ยืดแขนให้ตรง โอเคค่ะ ทีนี้มองมาด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ ก้าวเท้าขวา มาระหว่างมือ ปล่อยเข่าซ้ายลงไปหาพื้น ปล่อยเท้าซ้ายลากไปกับพื้นแล้วค่ะ โอเคค่ะ หาสมดุลในท่านี้แล้ว ค่อยๆดันลำตัวขึ้นมา แล้วก็ ถ้าใครตึงมากก็ยกสะโพกขึ้นหน่อย หรือถ้าใครไม่รู้สึกอะไรเลยในท่านี้สามารถดันสะโพกมาด้านหน้าอีกนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าให้เข่าเรา ไม่เกินข้อเท้าเราไปมากเกินไป ถ้าเราเกินไปข้างหน้าก็ไม่ดี ให้อยู่ประมาณข้างบนส้นเท้าของเรา โอเคค่ะ แล้วหายใจเข้ากวาดแขนขึ้นหาท้องฟ้า ค้างไว้ในท่านี้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วหายใจออกมือมาวาง ค่อมขาขวาด้านหน้าไว้ ทีละนิดดันสะโพกไปด้านหลัง เหยียดขาขวาให้ยาวๆ ยืดแฮมสตริง ยืด น่องของเรานะคะ ถ้าใครไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะ มาที่ปลายนิ้วมือก็ได้ หรือถ้าใคร มีความยืดหยุ่นมาก ก็สามารถพับตัวปล่อยศีรษะมาหาเข่าได้เลย โอเคค่ะ หายใจเข้ามองขึ้นมา ที่ดันสะโพกไปด้านหน้าอีกครั้ง วางฝ่ามือซ้ายไว้ที่ด้านซ้าย ของขาที่อยู่ด้านหน้า แล้วค่อยๆกวาดมือด้านขวาขึ้นหาท้องฟ้า ให้เป็นเส้นตรงจากมือด้านล่างของเรา ขึ้นหาท้องฟ้า บิดลำตัว หายใจเข้าลึกๆและหายใจออก พยายามกดเข้าไปที่มือด้านล่างของเราเลยนะคะ มือด้านซ้าย โอเคค่ะ แล้ว หายใจเข้ามองมาด้านหน้ายกลำตัวกลับขึ้นมา twist โอเคค่ะ ออกจากท่านี้กวาดแขนขวา ไปด้านหน้ายกขึ้นหาท้องฟ้าจิกเท้าซ้ายที่อยู่ด้านหลังไว้ ค่อยๆยกเข่าออกมาจากพื้น เกร็งขาสองข้างไว้ เกร็งทั้งตัวเลยค่ะ อาจจะมีสั่นบ้างไม่เป็นไรค่ะ แล้วหายใจออกมือมาค่อมขาด้านหน้า ทีนี้ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังอีกรอบ มาในท่า plank หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกมาบนเข่าเรา หย่อนหน้าอกมาด้านหน้า แล้วก็ค้าง ทีนี้เหยียดขาสองข้างไปด้านหลัง มาใน Baby Cobra ในลมหายใจเข้า และหายใจออก ปล่อยตัวกลับลงมา จิกเท้าสองข้างไป ที่พื้น ยกลำตัว ดันตัวเองขึ้นมาใน downward dog โอเคค่ะ หายใจเข้ามองมาด้านหน้า อาจจะงอเข่าแล้วก้าวเท้าสองข้างมาด้านหน้า Forward fold หายใจเข้า halfway lift ยกลำตัวครึ่งทาง และหายใจออก อุทาสนา พับตัวมาด้านหน้าอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ลมหายใจเข้าต่อไป ด้วยหลังที่ตรงกวาดแขนกว้างๆ ยกลำตัวกลับขึ้นมา ยกแขนขึ้นหาท้องฟ้า และหายใจออกมาในท่าทดาสนาหรือท่ายืน โดยการแผ่ ฝ่ามือสองข้างไปด้านหน้านะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเราจะ เหยียดแขนมาด้านหน้ายาวๆ ยกส้นเท้าสองข้างขึ้นมา เกร็งน่องของเราไว้นะคะ แล้วค่อยๆงอเข่า ให้หลังเราตรงไว้ งอเข่าทีละนิด ทีละนิด เกร็งขาเราไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ โอเคค่ะ แล้วถ้า สะโพกเราก้นเรามาถึงส้นเท้าแล้วปล่อย ไปด้านหลังได้เลย โอเคค่ะ ต่อมาเราจะมา ทำ seated forward fold นะคะ เช็คในท่านี้ให้หลังเราตรงไว้ ถ้าใครตึงแล้วในท่านี้สามารถงอเข่าได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย อาจจะมือมาวางไว้ข้างๆลำตัวเพื่อให้หลังตรงก่อน โอเคค่ะ แล้วหายใจเข้ากวาดแขนขึ้นหาท้องฟ้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า เช็คว่าเราพับจากสะโพกนะคะ แทนที่จะโก่งหลังเพื่อพับตัวลงมา มืออาจจะถึงแค่ หน้าแข้งเราหรือว่า ต้นขาของเราไม่เป็นไรเลยค่ะ จับได้เท่าที่ ร่างกายเรา สามารถลงไปได้ ค้างไว้ในท่านี้หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกพับตัวลงมาทีละนิด แล้วถ้าใคร ถึงจับมือถึงส้นเท้าแล้วก็สามารถพับตัวลงมาด้านหน้าได้เลยนะคะ พาศีรษะลงมาหาเข่า ถ้าใครไม่ถึงก็ เอื้อมเท่าที่จะถึงได้ค่ะ เราจะค้างไว้ในท่านี้นานหน่อยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือปวดในท่านี้มากสามารถหาอะไรมาลอง ก้นของเราได้นะคะ เพื่อยกสะโพกขึ้น จะช่วยบรรเทาการปวดขาของเราได้ดีมากเลยค่ะ อาจจะเป็นบล็อกหรือว่าเป็นหมอนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ หายใจเข้าเดินมือกลับเข้ามาหาลำตัว ทีนี้เราจะมา ในท่า butterfly pose นะคะ เท้ามาประกบกันด้านหน้า ให้ขาเป็น diamond shape เท้าไม่ต้องเข้ามาหา ตัวมากเกินก็ได้นะคะ ยืดไปด้านหน้านิดนึง จับข้อเท้าไว้ยืดสันหลังให้ตรง แล้วหายใจออกพับตัวไปด้านหน้า ก้มเท่าที่ร่างกายเราสามารถลงไปนะคะ อย่าฝืน แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ปล่อยร่างกายไปสบายๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ค่อยเดินมือกลับขึ้นมา ทีนี้เราจะมาในท่านอนแล้วนะคะ ยืดขาไปด้านหน้าปล่อยลำตัวลงมาเกร็งหน้าท้องไว้ปล่อยลำตัวลงมาหาพื้น ปล่อยตัวสบายๆนะคะ เข่าสองข้างตั้งฉาก พยายาม เช็คดูว่าให้ เราจับ ส้นเท้าเราถึงด้วยอาจจะด้วยนิ้วกลาง ให้เราเอื้อมถึง เราจะมาทำท่า bridge pose นะคะ เป็นท่า เบสิกพื้นฐานของโยคะเลย เท้าให้ห่างกันประมาณสะโพก หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกดันสะโพกขึ้นมา ค่อยๆดันทีละนิดมาจากสะโพกจากหลังส่วนล่าง มาหลังส่วนกลาง แล้วก็ยกมาจน ยกสูงเท่าที่เราทำได้นะคะ เกร็งหน้าท้องเกร็งก้น เช็คดูว่าให้เข่าเราไม่แผะเข้าไปด้านในหรืออ้ากว้างขึ้นให้มัน อยู่กว้างเท่าที่ สะโพกเรา โอเคค่ะ หายใจออกกลับลงมาที่พื้น อีกรอบนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกดันสะโพกกลับขึ้นมาอีกที แล้วหายใจออกกลับลงมาที่พื้น ต่อมาเราจะมา twist เพื่อ balance ร่างกายเราหลังจากที่เราเล่นโยคะมานะคะ ทีนี้เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าก่อน ดึงเข่า ขวาเข้ามาหาลำตัว แล้วจับเข่าขวาด้วยมือซ้าย มือขวาเหยียดเข้าไปข้างๆยาวๆวางไว้ที่พื้นเลยนะคะ แล้วหายใจออก ใช้มือซ้ายค่อยๆดึงเข่าขวาลงมาด้านซ้ายของลำตัว บิดตัว เข่าซ้ายไปด้านซ้าย เอ้ย เข่าขวาไปด้านซ้ายค่ะ ส่วนแขนขวาเหยียดไปยาวๆด้านข้างขวา พยายามกดหัวไหล่ด้านขวาไว้ที่พื้นนะคะ ไม่ปล่อยให้มันยกไป ตามเข่าด้านขวา บิดในท่านี้สามารถมองขึ้นหาเพดานหรือว่ามองไปที่มือขวาก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่อยๆกลับขึ้นมา ใช้มือดึงเข่าขวากลับเข้ามา ดึงเข่าขวาเข้ามาหาลำตัว เข้าไปด้านประมาณรักแร้ด้านขวาค่ะ ยืด หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกปล่อย ขาขวากลับไปที่พื้น ทีนี้จะมาด้านซ้ายนะคะ ดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาลำตัว จับเข่าไว้ด้วยมือขวาเหยียดแขนซ้ายยาวๆไปด้านข้าง วางไว้ที่พื้น ทีนี้ดึงเข่าซ้ายไปด้านขวา ลงที่เท่าที่จะลงได้นะคะ พยายาม กดหัวไหล่ไว้ที่พื้นมากกว่าพยายามดึงขาขวาให้มาถึงพื้น บิดในท่านี้ช่วย นวดเหมือนนวดอวัยวะในร่างกายเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ ร่างกายเราได้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น โอเคค่ะ หายใจเข้า ดึงเข่าซ้ายกลับขึ้นมา ทีนี้จับเข่าด้วยมือทั้งสองข้างดึงเข้ามาหารักแร้ด้านซ้าย ยืดขา ยืด ก้นด้านซ้าย และหายใจออก เหยียดขาไปยาวๆด้านหน้า ปล่อยร่างกายสบายๆ ต่อมาเราจะมาในท่าชวาสนาค่ะ ในท่านี้เราแค่ปล่อยร่างกายสบายๆ เช็คดูว่าเราไม่ได้เกร็งหลัง เกร็งขา เกร็งข้อเท้า เกร็ง กรามของเรานะคะ ปล่อยทุกอย่างสบายๆ ท่าชวาสนาก็เปรียบเหมือนการ รีเซ็ตระบบของเราค่ะ ถ้าเราให้เวลาตัวเองประมาณ นาที2นาที หรือถ้าใครต้องการมากกว่านั้นหลังจากที่เราได้ฝึกโยคะก็จะ มีผลดีมากเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก คลายความเกร็ง คลายความเครียด ปล่อยจิตเราสบายๆ สำหรับวันนี้เราจะทำชวาสนาแค่สาธิต ใช่แป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าใครอยากอยู่ในท่านี้นาน มากกว่านี้ก็สามารถ pause วิดีโอแล้วก็ ค้างอยู่ในท่านี้ค่ะ แต่สำหรับใครที่พร้อมจะออกจากท่านี้แล้วเหยียดแขนขึ้นไป ข้างบนศีรษะยาวๆ เหยียดขายาวๆเหมือนมีใครดึง มือเราแล้วก็ดึงขาเรา ไปในทิศทาง ด้านบนด้านล่าง ยืดยาวๆแล้วค่อยๆดันตัว ไป ท่า ข้างที่เราถนัด fetus pose นะคะ แล้วค่อยๆดันตัวขึ้นมา ในท่านั่งสบายๆ โอเคค่ะ เราจะปิดคลาสวันนี้ ด้วยท่าสุดท้ายนะคะ เริ่มจากการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเคค่ะ รอบต่อไป หายใจเข้ากวาดมือไปด้านข้างลำตัว กวาดแขนขึ้นหาท้องฟ้า และหายใจออกมือมาประสานกัน ดึงกลับมาที่หน้าอกเรา อีกรอบนะคะ หายใจเข้ากวาดมือกว้างๆ เหยียดแขนยาวๆ และหายใจออกเป่าปาก วันนี้ก็เสร็จกันแล้วนะคะ